รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ phitsanulokfc Magazine ครับ
ครับก็จะบอกว่าสวัสดีมิตรรักแฟนบอลนะชาวพิโลกนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังมี
ครับ
บอล
อืม
ผลงานทีมพิโลก FC จะบอกว่าพิโลก FC เต็มตัวก็ไม่ได้เนาะ
ก็เขาเรียกเป็นตัวที่มาคัดกับทีมเราแล้วก็
คือสโมสรเราเนี่ยใช้ทัวร์นาเมนต์เนี่ยในการคัดตัวนักเตะ
อืม
ก็เป็นเทโวคัพนะครับที่อำเภอเขาทรายเนาะจังหวัดพิจิตรนะครับ
ครับ เทโวนี่งานอะไรพี่
ตักบาตรทำบุญ
ออกพรรษา
ออกพรรษา
ไปกินเหล้ากันเต็มที่หน่อย ครับ
ก็เดี๋ยวจะบอกว่าในนัดแรกเนี่ยพิโลกชนะ
ร้านสักไป6 ประตู
หลานศักดิ์จากอุทัย 6-2 ในนัดนี้ครับในเลขแรกเนี่ยเราจะมีให้ชมวันนี้เรามีชม2คู่ด้วยกัน2 นัดด้วยกันก็
ครับ อ๋อ ครับ
ในนัดเล็กในเบรกแรกเนี่ย
ครับ
เราจะให้ชมคู่พิษโลกศึกสายเลือด
อืม
พิษโลก
เขาเรียกว่าองค์ดำกับพระนเรศวรนะ
ก็องค์ดำเหมือนกัน
ฮะ
กับพระนเรศวรเหมือนกันพิษโลกกับมอนอเจอกัน
ครับ ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้ววันนี้
ครับผมดูบอลกันอย่างเดียวครับ
ไปดูกันดีกว่า อ่ะไป
ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลประเพณีเทโวคัพครั้งที่ 8 ครับ เป็นเกมการแข่งขันในนัดที่ 2 ของสาย A ครับ ระหว่างทีมขุนพลนเรศวรครับพิษณุโลก FC พบกับทีมมหาวิทยาลัยนเรศวรจากจังหวัดพิษณุโลกด้วยกันเองครับ ก็พิษณุโลกอยู่ในชุดสีเหลืองล้วนครับ ส่วนทีม มหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่ในชุดสีส้มครับ ก็เป็นเกมการแข่งขันนัดที่ 2 ใน กลุ่ม A ครับ ผลในนัดแรกครับพิษณุโลก เปิดหัวพบกับทีมลานสักชนะไปได้6-2 ครับ วันนี้ลงเล่นนัดที่ 2 ครับ พบกับทีมมหาวิทยาลัยนเรศวรจากจังหวัดพิษณุโลกด้วยกันครับผม ก็รายชื่อผู้เล่นที่น่าสนใจครับวันนี้พิษณุโลกส่งตัวสำรอง ลงสนามเกือบยกทีมครับ ก็ยังมีเพียงแค่ผู้รักษาประตูอย่างวิทยานันตา ซึ่งวันนี้เป็นกัปตันทีมด้วย แล้วก็อีกหนึ่งตัวผู้เล่นอย่างศูนย์หน้าอย่างสุพนัทเขียวนนท์นะหมายเลข10เป็นนักเตะ2คนเท่านั้นครับที่เป็นนักเตะจาก ชุดฟุตบอลลีกครับ ส่วนที่เหลือนะเป็นนักเตะตัวสำรองรวมถึงนักเตะที่มาคัดตัวทั้งหมดครับ ก็นอกจากวิทยานันตาผู้รักษาประตูกัปตันทีมหมายเลข1ในวันนี้แล้วนะครับแผงกองหลัง4คนจะมีธีรพงศ์ศิริกังวานครับหมายเลข17พิชิตพลบริวารหมายเลข16ครับพงเทพบัวมากหมายเลข6และประสิทธิ์แสนมดีหมายเลข4แผงกองกลางมีวิชาญบ้าวันหมายเลข3ณัฐพลพันธ์ศิริหมายเลข15อาทิตย์แย้มมาหมายเลข7อิทธิพลมณฑทองหมายเลข22คู่หน้าครับราเชนกุลคงหมายเลข13กับอีก1คนครับหมายเลข10สุนัทเขียวนนท์ก็เป็นกองหน้าจากชุดลีกดิวิชั่น2ของพิษณุโลก FC ในชุดใหญ่ครับผม เกมเริ่มมาเมื่อสักครู่ครับพิษณุโลกวันนี้ส่งตัวสำรองลงค่อนข้างเยอะครับนี่ครับปีกซ้ายอิทธิพลมณฑทองได้ลองทักทายก่อนลูกนี้ ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับช่วงต้นครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่0-0วันนี้พิษณุโลกพักผู้เล่นสำรองที่เป็นนักเตะชุดลีกนะไว้ถึง7คนครับก็พักยุทธพงศ์อินน้อยพักพจนสมีสุริยพงศ์ศิลปฏิพัฒน์ณัฐวุฒิสายสูงวิรุธขุนโตประพจน์ออมพงศิริและนันทชัยทองงามดีรวมถึงอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองครับกนกพลรุ่งเรืองรจนะที่แมตช์แรกที่พบปรานศักดิ์เนี่ยทำแฮตทริกในวันนี้ถูกจับเป็นตัวสำรองครับ ก็พิษณุโลกชนะในนัดแรกมา6-2และเก็บ3แต้มได้สำเร็จครับวันนี้เลยส่งตัวสำรองลงเกือบทั้งทีมครับเป็นจังหวะฟาวล์มนได้ลองยิงลูกนี้เป็นผู้เล่นหมายเลข8ครับของทีมมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ โอกาสของมหาวิทยาลัยนเรศวรเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหแล้วโอ้ได้เลยครับ1-0ครับ ทีมมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ประตูออกนำพิษณุโลก FC เป็น1-0ครับดูภาพช้าครับเปิด ตักเลาะลายมาแล้วหมายเลข16ครับปีกขวา หมายเลข16เป็น จารุวัฒน์พิษอ่อนครับเปิดตัดเข้ามาแล้วเป็น เซนเตอร์ฮาล์ฟของพิษณุโลกครับพิชิพลบริวารสกัดบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูเองไปครับ นำไปแล้ว1-0ครับมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ พิษณุโลกเซนเตอร์ฮาล์ฟครับพิชิพลบริวารนี่เป็นน้องชายของเจ้าเว้นครับชวลิตบริวารเอาแล้วจ่ายบอลพลาดครับพิชิพล โอ้เสียบอลแล้วเปิดเข้าไปหมายเลข20ของมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วยิงลูกนี้โอ้โห 2-0 เลยครับ 2-0ครับเป็นวรวัฒน์แสนบุญรัตน์ครับหมายเลข8ครับกองกลางของทีมมหาวิทยาลัยนเรศวรครับดูภาพช้าครับพิชิพลบริวารเปิดบอลพลาดครับไปติดแผงกองกลางของทีมมหาวิทยาลัยนเรศวรและหมายเลข20ครับกัปตันทีมปฏิพล นี่ครับเปิดเข้าไปโอ้โหแล้วหมายเลข8นี่ ยิงผ่านมือวิทยานันตาเข้าไปเลยครับ โอ้โห2-0แล้วครับเดือดร้อนเลยครับพิษณุโลก FC โดยการลุ้นบ้างครับลูกนี้สุพนัททำชิงกับอิทธิพลและอิทธิพลมนทาทองลูกนี้หลุดยิงโอ้โหไปติดตัวผู้รักษาประตูครับ โอ้ยน่าเสียดายมากครับโอกาสลูกนี้ของอิทธิพลมนทาทองครับนี่เป็นนักเตะวัยเพียงแค่20 ปีครับก็ฤดูกาลที่แล้วนั้นเล่นให้กับทีมสุโขทัย FC ในฟุตบอลโตโยต้าลีกครับแต่เป็นเด็กจากจังหวัดพิษณุโลกเข้ามาขอคัดตัวกับพิษณุโลก FC ครับแล้วก็หมดครึ่งแรกครับทีมมหาวิทยาลัยนเรศวรนำพิษณุโลก FC 2-0ครับผม เกมการแข่งขันในครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับพิษณุโลกเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นบ้างครับ ครึ่งแรกโดนนำไป2-0ครับจากลูกสกัดพลาดเข้าประตูเดงของพิชดลบริวารและ ลูกยิงของหมายเลข8ครับวรวัฒน์แสนบุญรัตน์ครับพิษณุโลกได้ขึ้นมาทางขวาครับ วิชาญเบ้าวันไหลมาที่สุพนัท เป็นอิทธิพลครับอิทธิพลมนทองพลเปิดเข้ามาโอ้โหลูกนี้ก็ไม่ดีครับอิทธิพล ก็เป็นตัวสำรองเกือบยกชุดครับพิษณุโลกโดนนำไปแล้ว2-0มหาวิทยาลัยนเรศวรแมตช์ที่แล้วก็พ่ายแพ้ทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มา3-0ครับวันนี้ต้องการ3แต้มเช่นกันครับ ได้บอลทางขวาแล้วครับอนันต์สุกเกษม ลูกนี้จ่ายมาให้ที่วิชาญเบ้าวันครับวิชาญโอ้โหลูกนี้ แต่ผู้ตัดสินยังเป็นจังหวะให้ฟาวล์ครับแล้วได้เปิดฟรีคิกมาโดยอาทิตย์แย้มมาอาทิตย์เปิดเข้าไปผู้รักษาประตูชกออกมาครับมงสกัดทิ้งไปเลยครับผู้รักษาประตูของทีม มหาวิทยาลัยนเรศวรครับเป็นหมายเลข18ครับธนาวุฒิมณีพรายเมื่อสักครู่ ลูกนี้พิษณุโลกยังได้กดดันอย่างต่อเนื่องอ้าวผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์ด้วยครับแล้วพิษณุโลกเก็บได้ครับณัฐพลพันศิริณัฐพลอ้าวแล้วเป็นจังหวะฟาวล์ของพิษณุโลกครับ ได้ฟาวล์ครับลูกนี้มิดฟิลด์ อย่างณัฐพลพันศิริฟรีคิกครับอาทิตย์ยามาอาทิตย์ลองยิงอ้าวชกออกมาครับผู้รักษาประตูจะเก็บได้หรือเปล่าครับพิษณุโลก โอ้โหแล้วจะโดนทีมมหาวิทยาลัยสวนกลับครับตัดกลับมาเป็นจังหวะฟาวล์พิษณุโลกได้เปิดขึ้นมาครับพิชิพลโอ้โหแล้วหมายเลข3ครับแบ็คขวาของมหาวิทยาลัยสวนครับกมลเทพประมวลศิลป์ไปผลักธีรพงศ์ศิริกังวานครับศิริกังวานครับ สุพนัทได้ลูกนี้จ่ายตัดสวยครับอนันต์สุกเกษมหลุดโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับพิษณุโลก FC เป็นหมายเลข19ครับตัวสำรองที่ลงไปใหม่ครับอนันต์สุกเกษมครับลูกนี้ ตำแหน่งปีกขวาครับโอกาสทองเมื่อสักครู่หลุดไปครับจะชิปผ่านตัวผู้รักษาประตูแต่บอลหลุดกรอบออกไปครับ ได้ลองครับมหาวิทยาลัยนเรศวรหมายเลข19ลงไปใหม่ครับเมื่อสักครู่ไหลมาให้เพื่อนครับ โอ้โหจะยิงแต่ยังไม่ผ่านครับได้ลองอีกทีโอ้โหก็ยังไม่ดีพอที่จะผ่านมือวิทยานันตาครับ สุพนัทจ่ายตัดลายมาธีรพงศ์สิริกังวานธีรพงศ์ดึงเข้าหาประตูธีรพงศ์ยิงเรียบร้อยครับ2-1ครับพิษณุโลก FC ได้ประตูตีไข่แตกในช่วงท้ายเกมแล้วครับจากเจ้าฟางครับธีรพงศ์สิริกังวานหมายเลข7ครับดูภาพช้าครับณัฐพลจับบอลหยุดนิ่งแล้วเล่นเร็วเลยครับให้สุพนัทจ่ายตัดลายมาแล้ว สวยมากครับธีรพงศ์ลูกนี้ครับผู้รักษาประตูนั้นหลงเหลี่ยมครับคิดว่าธีรพงศ์จะเปิดแล้วธีรพงศ์ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไปครับทันหรือเปล่าครับพิษณุโลก2-1ช่วงท้ายเกมอันนั้นสุเสมเปิดเต็มมุมมาโอ้โหแล้วก็ไม่ได้ครับ โอ้ยผู้ตัดสินดูเวลานะครับช่วงท้ายเกมพิษณุโลกวันนี้ส่งตัวรองค่อนข้างเยอะครับ และประมาทมหาวิทยาลัยสวนครับจบเกม มหาวิทยาลัยสวนชนะพิษณุโลกที่ไป2-1ครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ครับผม
ช่วงหน้า รอบตัดสินแล้วพี่โลกจะได้เข้ารอบต่อหรือเปล่าครับพี่โลกพบกับ
อืม อืม
มหาวิทยาลัย
ราชภัฏนเรราชภัฏนครสวรรค์ครับผมผิด
ม หาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับก็ช่วงหน้าติดตามชมกันครับผม
ครับ ครับผม
The Park Trendy in Town ศูนย์รวมความสุขความสะดวกสบายทั้งการจับจ่ายและบริการ The Park Trendy in Town ศูนย์รวมความสุขและบริการ หน้าห้างเทสโก้โลตัสสาขาพิษณุโลก เปิดบริการแล้วทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม The Park Trendy in Town ความสุขสำหรับคุณและครอบครัว
อันเนี้ยเขาเรียกอาหารปาก ส่วนที่ได้ยินอยู่เนี่ยเขาเรียกอาหารหู และเนี่ย เขาเรียกอาหารตา แหมที่ร้านทางเกวียนเขามีครบทุกอย่างเลย รีบมากันเร็วๆนะ น้องๆเขารออยู่
หลีกหนีความวุ่นวายมาผ่อนคลายกับบรรยากาศสบายๆนอกชานเมือง ที่ร้านครัวน่านน้ำทะเลแก้ว มาแล้วรับรองจะติดใจ เพราะได้ทั้งกลิ่นไอของธรรมชาติริมแม่น้ำ อร่อยล้ำกับเมนูเด็ด ปลาหมอเทศเผาเข้ากันกับน้ำจิ้มรสแซ่บและอีกหลากหลายเมนู สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการตกปลาที่นี่มีบริการคันเบ็ดละ 100 บาท เข้ามาสัมผัสบรรยากาศกันได้ไม่ไกลจากตัวเมือง อยู่ระหว่างโรงเรียนชายกับหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนทะเลแก้ว
เมื่อก่อนตอนปัดฝุ่นปัดเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดสักที พอปัดตรงนี้ก็จะไปเลอะที่อื่นอีก เวลาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด เวลาแห้งก็มักจะเป็นคราบ ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ไบโอคลีนแคร์สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
น้ำยาเก็บฝุ่นรักษาพื้นผิวไบโอคลีนแคร์จะช่วยเก็บฝุ่นละอองขนาดเล็กตามพื้นผิวต่างๆ และยังช่วยเคลือบพื้นผิวให้เงางามอยู่เสมอ ง่ายๆ เพียงคุณฉีดน้ำยาไบโอคลีนแคร์ลงบนผ้าหรือไม้ม็อบถูพื้น แล้วเช็ดให้ทั่วพื้นผิวที่คุณต้องการทำความสะอาด สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อ 0839609974
ลองเปลี่ยนมาใช้ไบโอคลีนแคร์สิคะ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของครอบครัวคุณ